สวัสดีค่ะ พบกับ BEbears Diary ใน EP7 นะคะ ในวันนี้เราก็จะเดินทางต่อจากมิวนิกไปที่ Innsbruck ประเทศออสเตรียค่ะ ถึงแล้วนะคะ เมือง Innsbruck พอมาถึงก็รู้สึกเลยว่าอากาศแตกต่างจากที่มิวนิกมาก คือที่ Innsbruck นี่ก็หนาวเลยอะค่ะ และก็อยากจะบอกว่า Innsbruck นี่เป็นเมืองที่เราชอบที่สุดเลยมั้งในทริปนี้จาก10กว่าเมืองที่ไปมา เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเมืองนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกสถานีรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่โรงแรมที่พักของเรานะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟค่ะ เดินไปประมาณไม่ถึง10นาทีค่ะ อากาศก็แบบลมเย็นๆ คือแบบชอบมากอะ เห็นไหมคะทางด้านขวาเนี่ย มองไปก็คือเห็นภูเขา เขาบอกว่าตรงนี้เป็นเทือกเขาแอลป์นะคะ ก็คือเมือง Innsbruck ทั้งเมืองเนี่ยก็คือจะรอบล้อมด้วยเทือกเขาแอลป์ค่ะ เมืองนี้ยังดีนะ ตรงทางเท้าเนี่ยเป็นปูนเรียบเลย บางเมืองที่ไปเช่นปรากเนี่ย ตรงทางเดินเนี่ยจะเป็นแบบว่าหินเล็กๆ คือแบบลากกระเป๋าลำบากมากอะ <laughs>
ถึงแล้วโรงแรมของเรา Hotel Golden Krone ลูกทัวร์เป็นไงมั่ง <laughs>
ลูกทัวร์ของเราเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ พี่บุ๊คเขาจะเป็นคนหน้านิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์อะไร แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นอะไรค่ะ นี่นะจะถึงแล้วที่พักของเราค่ะ ตึกสีเขียวๆเนี่ยค่ะ Hotel Golden Krone เดี๋ยวเราข้ามทางม้าลายกันแป๊บหนึ่งนะ จะถึงแล้วค่ะ คือที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนอกจากอากาศแล้วคือเมืองนี้ตึกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีพันโทน สีแบบสีโทนพาสเทล สีอ่อนๆ เขียวอ่อน ฟ้าอ่อน ชมพูอ่อน เหลืองอ่อนก็มีนะ และเห็นไหมว่าทางด้านซ้ายของโรงแรมจะเป็นประตูชัยอะค่ะ และประวัติการสร้างประตูชัยของที่นี่คือไม่เหมือนที่อื่นนะ ปกติเขาจะสร้างเพื่อเฉลิมฉลองหลังกลับมาจากสงคราม แต่ที่นี่เขาสร้างเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการแต่งงานของกษัตริย์และก็พระราชินีของที่นี่ค่ะ เป็นไงโรแมนติกไหม <laughs> ไฟเขียวข้ามถนนแล้ว เดี๋ยวเราได้เข้าไปที่โรงแรมเราไปเก็บของที่ที่พักแล้วเดี๋ยวเราออกมาเดินเล่นกันค่ะ หลังจากที่เราเก็บของที่ห้องพักเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกมาเดินเล่นในตัวเมืองกัน เห็นไหมทุกคนวิวที่เห็นนะ คือด้านหน้าของเราอ่ะ ก็คือเป็นเทือกเขาแอลป์ เดินไปทางไหนของเมืองก็จะมีเทือกเขาแอลป์โอบล้อมไว้ บรรยากาศคือแบบมันสวยกว่าที่เห็นในวิดีโอมากนะ คือตอนนั้นเห็นแล้วแบบ ชอบอะ ตกหลุมรักเลยเมืองนี้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตรงตึกที่เขาเรียกว่าเป็นหลังคาทองนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของเมือง Innsbruck เลย ก็เดี๋ยวจะไปดูกันซะหน่อย สถานที่แห่งนี้เขาก็บอกว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ของการแต่งงานของกษัตริย์ของเมืองนี้เหมือนกันนะคะ
นี่ก็ร้าน Swarovski
ด้านขวานี้ที่คนเยอะๆเป็นร้าน Swarovski นะคะ เมือง Innsbruck นี่เป็นเมืองที่ต้นกำเนิดเป็นเมืองที่ผลิตคริสตัล Swarovski นะคะ คนก็มักจะมาซื้อคริสตัล Swarovski ที่เมืองนี้ นี่แล้วก็ถึงแล้วนะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็คือ Golden Roof นะคะ เป็นสัญลักษณ์ประจำเมือง Innsbruck เลย
เรากำลังจะเดินไปส่วนที่เรียกว่าหลังคาทองนะคะ ตรงจัตุรัสกลางเมือง
ในสมัยโบราณตรงนี้ก็จะเป็นที่ประทับของผู้ที่ปกครองเมืองนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่ที่ให้ท่านออกมายืนทอดพระเนตรเทศกาลต่างๆตรงจัตุรัสกลางเมืองตรงนี้ สองข้างทางก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านขายรูปภาพนะคะ ฝรั่งเขาก็จะมานั่งชิลๆข้างหน้าร้านตากลม จิบกาแฟ เป็นบรรยากาศที่น่ารักดีนะคะ ดูแล้วอบอุ่น จากตรง Golden Roof นะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะเดินไปตรงถนนที่เป็นตึกสีพาสเทล แล้วก็มีแม่น้ำนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของเมือง Innsbruck นะคะ ที่น่าจะไปดู เห็นไหมว่าทั้งเมืองเนี่ยโอบล้อมด้วยเทือกเขาแอลป์เลย คือมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็ สวยงามมากนะของจริงอะค่ะ นี่ไงเห็นแล้วตึกสีพาสเทลริมแม่น้ำนะคะ ตรงนั้น สวยจังเดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ คือเหมือนเมืองในฝันเลยอะคือมันแบบ โรแมนติกมาก คือมันเป็น ตึกสีลูกกวาดแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำ background ก็คือเป็นเทือกเขาแอลป์ ถ้าได้มาอยู่เมืองนี้คงมีความสุขมากเลยอะ ก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกกันหน่อยนะคะ คืออยากจะบอกจริงๆว่าบรรยากาศจริงๆมันสวยกว่าที่เห็นในรูปมากๆ เมืองนี้ก็เป็นหนึ่งเมืองที่เราประทับใจมากในทริปนี้นะคะ เดินเล่นย่าน city center กันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลัง นั่งรถบัสไปที่ Swarovski Crystal World นะคะ ก็ซื้อตั๋วได้ที่สถานีรถไฟนะคะ แต่ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วอะขอโทษที ระหว่างทางไปก็เป็นภูเขาหิมะอีกแล้วนะคะ สวยชอบมาก ถึงแล้วนะคะ Swarovski Crystal World ค่ะ อันนี้อยู่ที่เมืองวาเทน เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ใน Innsbruck นะคะ มาถึงก็ลมแรงมากๆ หัวกระเจิงหมดเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นน้ำพุแล้วก็เป็นถ้ำที่คล้ายๆรูปยักษ์นะคะ เขาบอกว่ายักษ์เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อเหมือนกับให้มาเฝ้าคริสตัล ทางเข้าก็เป็นทองคำแบบนี้นะคะ เข้าไปถึงด้านในก็จะเป็นกำแพง ด้านซ้ายที่เป็นประดับด้วยคริสตัล Swarovski เป็นล้านเม็ดเลยนะคะ ที่เขาบอก ก็คอนเซปต์ของที่นี่ก็คือ เป็นการสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง 100 ปีของ Swarovski นะคะ ก็ภายในก็จะมีผลงานการออกแบบคริสตัลจากศิลปินคนอื่นๆทั่วทุกมุมโลกนะคะ
คึกคักมาก ไปไหน อยู่ตรงนี้แน่เลย ตรงนู้นเจอเขา
ค่ะ ก็เดินมาก็รวมๆชั่วโมงกว่าๆแล้วนะ ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่เขาเรียกว่าเป็นร้านขายของที่ระลึกค่ะ ก็เขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นที่ที่รวมเอาคริสตัลของ Swarovski ทุกแบบบนโลกนี้เลยนะคะ อยู่ที่ช็อปนี้ค่ะ แล้วก็ใครที่ซื้อเกิน 100 ยูโรก็สามารถทำ tax refund ได้ค่ะ
สวยจัง
ก่อนกลับแล้วก็ออกมาเดินเล่นด้านนอกนะคะ วิวตรงนี้ก็คือสวยงามมาก เป็นที่ที่เราชอบมากอีกที่หนึ่ง ก็เป็นสวนคริสตัลนะคะ ด้านบนนั้นนะคะ ที่เป็นรูปคล้ายๆก้อนเมฆตรงนั้นน่ะ ก็จะประดับด้วยคริสตัลหลายล้านเม็ดเลยนะคะ ถ่ายรูปออกมาก็สวยงาม และตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งรถกลับไปที่เมือง Innsbruck แล้วนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการเดินทาง1วันของเราที่เมือง Innsbruck เมืองที่โอบล้อมด้วยเทือกเขาแอลป์ค่ะ อยากบอกว่าเราชอบบรรยากาศของเมืองนี้มากเลยนะ ถ้ามีโอกาสก็อยากมาอยู่ที่นี่อีกหลายๆวันค่ะ ฝากติดตาม EP ต่อๆไปของ BEbears Diary ด้วยนะคะ